เห็นมากับตา ได๋ ไดอาน่า สะเทือนใจ มาถึงจุดที่ลูกทิ้งพ่อแม่ติดเชื้ออยู่ลำพัง เป็นนักแสดงสาวที่ทำงานช่วยเหลือสังคมอย่างมาก สำหรับได๋ ไดอาน่า จงจินตนาการ ที่ใช้แรงกายและทีมงานทั้งหมดเพื่อช่วยเหลือหาเตียงให้กับผู้ป่วยผู้ติดเชื้อโควิด-19 ล่าสุดได้เล่าเรื่องราวอีกมุมหนึ่งที่ได้พบเจอมาในยุคที่เกิดโรคระบาดเช่นนี้ว่ามีหลายคนที่ปล่อยให้พ่อแม่ญาติผู้ใหญ่อยู่กันตามลำพังเพราะกลัวติดเชื้อ พี่คะ พ่อแม่หนูป่วย หนูไม่กล้าเข้าไปดู พี่ๆ ยายอยู่ในนั้นแหละ เป็นไงไม่รู้ ไปดูให้ที ขอข้าวหน่อย ปู่ย่าอยู่กันลำพัง ขอโกรธได้ไหม กว่าเขาจะเลี้ยงเราให้โต แค่ส่งข้าว ส่งน้ำ ส่งยา อย่ากลัวเลย บางคนยาไปถึงหลายวันแล้ว ยังไม่ได้กิน ไม่มีคนเอาไปให้ ถ้ากลับกันนะ เชื่อไหม พ่อแม่ยังไงก็จะทำทุกอย่างให้ลูกปลอดภัย อย่าทิ้งท่านนะ โดยเฉพาะในยามที่ท่านต้องการเรามากที่สุด มีนะ คนโทรมาขอชุด PPE เพื่อเข้าไปกอดแม่เป็นครั้งสุดท้าย อย่าปล่อยให้ท่านจากไป เพียงเพราะความกลัว หากเราทำเต็มที่แล้ว เราจะได้ไม่เสียใจ